สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Wonder Family Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูข้าวฟูกับข้าวขาวนะคะ แบบตามติดชีวิตข้าวฟูกับข้าวขาวนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะข้าวฟูก็ออกไข่มาบ่อยมากเลยค่ะ ออกมาประมาณ 10 ถึง 15 ฟองได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะข้าวฟูก็กกไข่แล้วด้วยค่ะ คือปกติเวลาข้าวฟูออกไข่นะคะข้าวฟูก็จะออกแล้วก็เดินหนีหายไปเลยค่ะ ไม่กกไข่ แล้วก็เลยจะเอาไข่ข้าวฟูมาใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็กินตลอดเลยนะคะ แต่ก็ยังกินไม่หมดเลยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูข้าวฟูกกไข่นะคะ แล้วก็พามาดูข้าวขาวอาบน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังกินอาหารอยู่นะคะข้าวขาว ส่วนข้าวฟูก็อยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะข้าวฟูก็จะนอนกกไข่ในบ้านนี้นะคะ ส่วนใหญ่ นี่ค่ะ อันก็คือปัจจุบันข้าวฟูจะมานอนกกไข่อยู่ในบ้านนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนนะคะข้าวฟูก็จะไปกกไข่อยู่หน้าบ้าน ตรงใต้โต๊ะอันนี้นะคะ แต่เราก็ย้ายมาตรงนี้แล้วค่ะ อุ๊ยเราดูสิ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูตั้งแต่ที่ข้าวฟูไปกกไข่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไปดูกัน อันนี้ก็ประมาณ 2 วันแล้วนะคะ ที่ข้าวฟูมากกไข่ ข้าวขาวก็จะมาเฝ้าแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ แล้วนี่นะคะข้าวฟูก็กกไข่อยู่ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลังจะออกอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนมันทำท่าเบ่งๆนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนยังเป็นอยู่ แต่ว่าเอาตูดขึ้นนะคะ ปกติไม่แบบนั้น ใต้ท้องข้าวฟูก็จะมีไข่อยู่นะคะ มีอาหารอยู่ข้างหลัง ข้าวขาว ไข่น่าจะแบบต้องใช้เวลาฟักประมาณ 1 เดือนนะคะ เห็นเขาว่ากัน น่าจะอยากมีลูกแล้วก็เลยมาฟักไข่ ข้าวขาวเป็นอะไรก็ไม่รู้ ร้องใหญ่เลย ปกติมันจะร้องแบบนี้เวลาที่มีอาหารนะคะ ก็คือเรียกให้ข้าวฟูมากินนะคะ เนี่ยค่ะ มีใบไม้หรืออะไรนี่แหละค่ะตกอยู่ จิกจะให้ข้าวฟูกินก็จะร้องแบบนี้ค่ะ แล้วฟูก็นอนอยู่แต่ในนี้ ตลอดเลยค่ะ นี้ก็ประมาณ 4 วันแล้วนะคะ ที่ข้าวฟูมากกไข่ เมื่อกี้เราเอาตัวขึ้นดูแล้วก็มีไข่อยู่ 1 ฟองนะคะ ก็จะออกแค่วันเว้นวันนะคะ ร้องอีกแล้ว ข้าวขาวก็มีการมานอนเฝ้าข้าวฟูอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ ข้าวฟูกกไข่อยู่ข้าวขาวก็นอนเฝ้า น่ารักมาก
รักเมีย
ขาวเดินขึ้นจากบ้านไปเองตรงบันไดนะคะ แล้วพยายามเข้าไปหาข้าวฟูในบ้านสีเหลือง
ตัวใหญ่เกินฮะ
อ้าวเข้าไปนอนด้วยแล้ว โอ้ยน่ารัก เข้าไปนอนด้วยเลย เอาเข้าไปในบ้านเหลืองแล้วนะคะ
ทางเข้าพังทลายแล้ว
ที่เอาบ้านเหลืองไว้ข้างบนนะคะ เพราะว่าตอนแรกเอาไว้ข้างล่างแล้วฝนมันตกก็เลยเอาขึ้นข้างบนนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ตอนแรกอยู่หน้าบ้านนะคะ
น่ารัก
แต่ว่า มันฝนตกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตอนกลางคืนก็กลัว
เอา iPad ลงมาข้างล่างหน่อยสิ ทางเข้าพังทลายแล้ว
เขาปั้นเอาอะไรมาค้ำหน่อยได้ไหม
รู้แล้ว
เข้าไปอยู่เป็นเพื่อน อ๋อมีอาหารอยู่ด้วย
ไม่ใช่เพราะเป็นเพื่อนแต่เพราะเป็นอาหาร
บ้านเราก็มีปลาด้วยนะคะ นี่
ตัวเล็กจัง
นี้เราก็จะพาข้าวขาวมาอาบน้ำกันนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้อาบน้ำมานานมาก เอาจะหนีเหรอ ใช้อันนี้อาบน้ำให้ข้าวขาวนะคะ เป็นแชมพู ข้าวขาวก็แอบตรงนี้ ต้องอาบน้ำสกปรกแล้วเนี่ย เหม็นด้วย เฮ้ยเฮ้ย
ทางจะหนี
ไม่อาบไม่ได้
มีทางออกแค่ทางเดียว
ขนข้าวขาวก็คือเยอะมากเลยนะคะ
ปีกมีขนก็เยอะ มีปีกครับก็ยิ่งเยอะไปอีก โอ้
ทีนี้ก็อุ้ย
รู้สึกข้าวขาวหล่อขึ้นมา
เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เอาสบู่บีบใส่นี่นะคะอุ๊ย อันนี้เขาบอกว่าจะทำให้ขนเงานะคะ
ขนเงาเหมือนทอง
เอาอย่าหนีนะคะ คุณพี่ข้าวขาว ขนก็คือนิ่มมากเลยนะคะ เวลาอาบน้ำ นี่นะจะมาเป่าขนให้ข้าวขาวนะคะ ให้แห้งไม่ต้องสนิทก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะ ต้องไปตากแดดแล้วก็จะได้แห้งกว่านี้นะคะแต่ว่าก็ให้แบบไม่ได้เปียกขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป่า ของข้าวขาวประมาณเท่านี้แล้วก็ข้างนอกก็ยังมีแดดอยู่นะคะก็จะให้ไปตากแดดนะคะค่ะข้างนอกแดดก็ค่อนข้างแรงอยู่ก็เลยให้มาตากแดดค่ะเพราะว่าตัวก็ไม่ได้เปียกมากแล้วค่ะตากแดดประมาณ 20-30 นาทีก็น่าจะ ตายแล้วค่ะแบบตัวแห้งแต่อาจจะไม่ได้แห้ง 100% นะคะ ถ้าเกิดมาดูแล้วใต้ปีกยังไม่แห้งนะคะก็ จะมาเป่าต่อนิดนึงนะคะ นี่ก็คือน่าจะร้องหาข้าวฟูนะคะ ไหนโฉมหน้าคนเพิ่งอาบน้ำ ข้าวฟูก็จะอยู่ในนี้นะคะเวลาเปิดประตูเนี่ยค่ะแล้วมีลม มันก็ชอบติดแล้วข้างในก็จะร้อนก็เลยต้องคอยมา เปิดประตูนะคะ นี่ คุณแม่นอนอยู่ แต่ว่าตรงนี้นะคะก็คือแห้งแล้วนะคะ ที่มันจะเป็นแบบขนเปียค่ะ แล้วข้าวขาวกับข้าวฟูนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีการขึ้นบันไดไปเองได้นะคะคือกว่าจะขึ้นได้เองนี่นานมาก อันนี้ก็คือปกติจะขึ้นไปเองนะคะเวลาอยากขึ้น โอ้กระโดดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบาย ตรงนี้เลยแล้ว